สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 64 อัปเดตราคาล่าสุด ทองขึ้นต่อมาอัปเดตรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองวันนี้ 14 กรกฎาคม 64 กันนะครับ ซึ่งวันนี้ทองขึ้นต่อนะครับ ราคาตามประกาศสมาคมค้าทองคำได้มีการปรับราคาครั้งที่ 1 รอบเช้า ปรับเพิ่มขึ้นบวก 50 บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 27,850 บาท ขายออกที่ 27,950 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 27,348 บาท และขายออกที่ 28,450 บาทครับท่านผู้ชม ราคาทองโลกโกลด์สปอตอยู่ที่ระดับ 1,810 เหรียญต่อออนซ์ ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นที่ 92.77 จุด และค่าเงินบาทที่ 32 บาท 63 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ครับ ซึ่งราคาทองคำบวกค่ากำเหน็จ แต่ละร้านจะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับส่วนลดและโปรโมชั่น ซึ่งราคาที่แสดงนี้จะเป็นราคากลางโดยเฉลี่ย อาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าขึ้นแต่ละร้านนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง แนวโน้มราคาทองคำทิศทางยังเป็นขาขึ้น ก็ต้องมาลุ้นและรอจับตากันว่าราคาทองจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่นะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อสอบถามข้อมูลได้เลยครับ เราจะมาอัปเดตข้อมูลถัดไปในช่วงเวลาถัดไปอีกครั้ง สวัสดีครับ